เมื่อวานนี้ 17 มีนาคม 2565 บรรดาแฟนคลับต่างพากันติดแฮชแท็ก PPgraduation เพื่อร่วมยินดีกับนักแสดงสุดฮอต พีพี กฤษฏ์ ในวันซ้อมรับปริญญา ที่เจ้าตัวได้เรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ จนแฮชแท็กดังกล่าวขึ้นอันดับ 1 เทรนด์ทวิตเตอร์ ทางนี้ก็มีแฟนคลับคนรักพีพีต่างรวมตัวกันมายินดีแก่เจ้าตัวอย่างเนืองแน่น พร้อมของขวัญต่างๆอีกมากมาย ทั้งซุ้มธนบัตร ช่อดอกไม้เงินสด รวมไปถึงคู่จิ้นอย่างหนุ่มบิวกิ้นที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยในระหว่างที่พีพีกำลังพูดคุยกับบรรดาแฟนคลับ ก็ได้ถูกถามว่าบิวกิ้นให้อะไร ทางเจ้าตัวเลยได้ควักสร้อยที่ใส่อยู่ออกมาจากคอตัวเอง แล้วถามว่าอันนี้เหรอ เล่นเอาบรรดาแฟนคลับแห่กรี๊ดกันสลบ แถมสร้อยเส้นนี้สืบทราบว่าเป็นสร้อยคอหรูจากแบรนด์ Cartier ราคาเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียว